มยังพันเต สังฆทานานิ สัปปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อายุวันโนสุขังพระรัง เจริญพรนะโยมนะ น้ำไปเทลงนะครับ
วันนี้มาทำบุญวันเกิดนะครับน้องปันผลอายุ8 ขวบแล้ว ที่วัดสวนแก้วนะครับในวันนี้
เคยมายัง
ยะ <laughs> ไป เข้าไปถวายปัจจัย ใช่ปัจจัยนั่นนะอ่ะปัน ขอพร จากพระพยอมนะครับ
เดินใส่ขันเลยก็
นี่สมัครยัง
ไม่มีมาแล้ว
แล้วคุณเข้าไป
ไม่มีอะไรเลยครับ
ใส่ขันเลยจ้ะ
ครับ
มานี่เร็วคนละสองคน
ครับ
คนละสองคน
วันนี้วันคล้ายวันเกิดลูกสาวครับก็เลยพามาขอพร
ขอให้สุขสันต์วันเกิดด้วยนะ
ครับ
ไหนลองถามอะไรเล่นหน่อยได้ไหม วันเราเกิดใครลำบาก วันเราเกิดใครลำบาก ชี้นี้ แสดงว่ารู้แล้ว ลูกเทพหยิบไข่เอ้ย หยิบกล้วยไปด้วย หวานอร่อยเลยทานได้เลย
มา
โชคดีโชคดี
ครับ
ตั้งนะโมเลยจ้ะ
วันนี้วันคล้ายวันเกิดน้องปันผลนะละนำเฉาก๊วยปัจจัยเป็นเงินสดแล้วก็ ขนมหวาน ลูกตาลลอยแก้วเกล็ดหิมะ บายมีผลมาถวายให้หลวงพ่อพระพยอมนะครับแล้วก็หลวงพ่อพระพยอมเขาก็ได้ เอานมโรงเรียนมาให้แล้วก็มีส้มโอมีกล้วยนะครับแล้วก็มี ตำราสอนนะครับนี่ กลับมาให้ด้วยเนี่ยเมื่อกี้กำลังจะพวกเรากำลังจะกลับละเจอหลวงพ่อ ท่านกลับมาจาก ออกนิมนต์ข้างนอกทำกิจสงฆ์ข้างนอกมา นี่เราก็เลยมาทำบุญ ให้อาหารป่าอีกครั้งหนึ่งนะ เด็กๆคุยอะไรกัน ป้าเดี๋ยวเรา ไปหาทำอะไรต่อวันนี้
ก็ดูไปสิดูได้
ป้าครับ
เดี๋ยวรอป้าหมีค่อยอีกก้อนละกัน
วันนี้เรามีเค้กอยู่2ก้อนนะนี่อันนี้เป็นเค้กของ ป้าดำอภินันทนาการมาจากพี่ดำซอยโจ๊กนะหรือว่า ดำบางซื่อนะ <laughs> วันนี้ขอบคุณป้าดำอย่างเมื่อวานนี้ พูดขอบคุณหน่อยสิขอบคุณป้าดำหน่อย แล้วก็หนูเมื่อเช้าไปทำบุญมาละนะอันนี้ก็มีเค้กมา มีเค้กถึงต้อง2ก้อนโน่นนะอันนี้เราก็เลยแบบจะมากินเค้กก้อนแรกกันก่อนนะ เค้กแฟนซี ตอนนี้อายุครบเท่าไหร่แล้ว
8 ขวบ
นะ8 ขวบยังไม่ได้พาไปทำบัตรเลยเจอ ช่วงโควิดก่อนนะ
Happy birthday
ตบมือตบมือ
Happy birthday
Day to you
แล้วก็หอมแก้ม
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to ปันผล โอ้ย แหม ทำเซอร์ไพรส์จริงๆเลยเลย เป่าเลยครับอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
ตลกอ่ะ
อธิษฐานแล้วก็เป่าเลย เป่าเลย
ไปเลยค่ะ
เป่าทีเดียวเลยนะ
ทำไมมันดูเหงาๆไม่มีแขกเลย
<laughs> ช่วง
เดี๋ยวเอาเปล่า
ยุคจัดช่วงยุคโควิดก็อย่างนี้แหละ
อย่าให้น้ำลายลงนะ
เบาๆ
เอาหน้าไปใกล้เลย
ให้ดับเลยสิ
มีคุณมาช่วยเป่าเร็ว
น้องคุณช่วยเป่าก็ได้
คุณช่วยเป่าเลย
เหมือนกับงานที่ผ่านมานะไม่ใช่วันเกิดตัวเองแค่หน่อย
เอาเร็วมีคุณมาช่วยเป่า
<laughs> แต่ก็แย่งกันเป่าซะงั้น พอแล้วพอแล้วพอแล้วถือว่าดับ
น้ำลายมีคน
ถือว่าเทียนดับแล้ว
เอาเร็วเป่าเร็ว
<laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวจะเยอะเกินไป
เอาเร็วอีกอันนึง
เอา
โอ้ยเก่งมากเลย
เอาเอาเอา
ไปน้ำลาย
เอา เอาพอแล้ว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 
เดี๋ยวอีกรอบนึง
เป่าสิ เป่าทีเดียวเลยพอจบเลย นั่นแหละ น่ากินป่ะ แนวนะที่เตี่ยให้หนูเลือกอะเห็นไหม หนูเลือกอยากกินเชอร์รี่ใช่ไหม
จ้า
นี่จัดมาให้เลยอันนี้เป็นของ เซเว่นเส้นนะครับนี่เป็น3ชั้นเลยนะเนี่ยนะมีทั้งวานิลาสตรอเบอรี่แล้วก็ช็อกโกแลตนะ มั้ง <laughs> จำผิดหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวต้องดูก่อน
พี่ปัน
<laughs> น้องคุณต้องอวยพรให้พี่สาวด้วย
เร็วจุ๊บเลยจุ๊บ
อวยพรดีอวยพรใหม่
หนึ่งสองสามมันผลนันมา
โอ้ย ดังพัวเลย
เอาไหมเอาอีก เอาอีกจุ๊บอีกเร็วๆแม่ยังไม่ได้ถ่ายเลย
เข้าตาด้วยเมื่อกี้เนี่ย
หนึ่งสองสามมันผลให้น้องจุ๊บหน่อย
โอ้ย
To you
อืม
Happy birthday to you
ทำไมเพลงมันสนุกอ่ะ
เพลงสนุกอะ
มาผมมายืนตรงเค้กแล้ว
มายืนตรงนี้
เอาแค่นาทีเดียวก็พอแล้ว
ขอหนึ่งรูปขอหนึ่ง
อันนี้ดูเนี่ยโอ้โห1 ชั่วโมงกว่าเลย
หนึ่งสอง ยิ้ม
ยิ้มหน่อยอันนั้นทำไมนะฮะ
มีคุณจะจุ๊บเร็วๆมันผลให้
ให้น้องจุ๊บก่อน ทด
ใกล้ๆหน่อยสิ
สัมผัส ถึงความเหนียว
เร็วๆผ่อนเร็วๆหนึ่งสองสาม
ฟืบมือวันนี้ได้กินเค้ก2ก้อนเลยอ่ะโอ้โห ปิดท้ายด้วยอากาศร้อนๆนะต้องกินเค้กไอศครีมนะ
คุณเอาหน้ามาใกล้ๆบ้างวันเกิดคุณเหมือนกัน
อธิษฐานยังอ่ะเป่ายังอ่ะ
อ่ะ วันเกิดคุณเหมือนกัน
เป่าหรือยังอ่ะเป่าเทียน
นี่เป็นไงล่ะ
Happy
อ่ะดีแล้วเป่าได้แล้ว
นี่
เป่า
เอาเปล่า
แล้วหนึ่งสองเดี๋ยวสิมันผลมานี่
เอ้ยใช่ใช่ใช่เหรอ ให้เจ้าของวันเกิดเหรอเนี่ยฮะ
หนึ่งสองสาม
อ้าว
ไปผลได้แล้ว
โอ้เอา ตบมือ
อธิษฐานขอให้หนู
อธิษฐานแล้ว
พูดเลยพูดเลยพูดดี
สิ
อย่าลืมโอนให้หนูด้วยใช่ป่ะ
คนละสอง
ขอให้มีความสุขมากๆนะรู้ป่ะตั้งใจเรียน แล้วก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรง